โอ้ คงกุนออกนอกจะซ้ำเพลงแน่เนาะ
อื่นให้เพื่อนเอาก้อยปลามืออื่นให้เพื่อนก้อย
โอ้
มาชนชั่ว
ไม่เท่ากันสิขากับลูกเคย
ที่มันก่อนได้คมพูดได้ฮะ
ลาบซีนเธอดิ
บ่ได้ขมบ่ได้ขม
ลาบซี่นี่กันสิขากับลูกเคยเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ตุ้ยก็บ่เคยสิฆ่ากัน
ใช้เบิดโดใช้เบิดโด
พอก่อนเฮ้ย
ฮั่น
ชิมมึงก่อน
มาสิฆ่าก็ลูกสาววันนี้
ที่มันก่อนผู้เราบ่มาคุมดิ
เนาะ
พอแล้วตุ้ย
อ้ามึงนี่
โอ้แม่แม่ใช่ว่าเพื่อป้าเพื่อนั่นแน่
เช็ด เช็ดเช็ด
จะสิคมคักบาทนี่เนาะเชื่อ
อืม
แหล่ตัวอยู่ดิ
พอ
มัน
อืม
พี่น้องเอ้ย กินเพิ่น
กินสุดยอดเลย
ชิ้นงัวเผาจนเป็นชิ้นงัวสุก
นั่งข้างหน้าน้ำ
เพื่อ
ตากแดดมาบ่
สะก้อน
มาฮอดตากแดดพี่น้องเอ้ย
ข้างสะก้อนหม้อน่ะข้างไว้
โดย
เอาน้ำก่อนบ่
สบายดีสวัสดีเด้
แล้วข้างน้ำต้มไว้จังล่างไทย
อพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยได้ของกิน
อืม
จักสิแนวแซ่บหรือแนวบ่แซ่บบาดนี้
อืม
เพราะว่าจะไปเวียกเมื่อกี้เลยเห็นรับซีนหยุดก่อนจ้ะพี่น้อง
อ้าวไปซะซะ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินนี่มันตุ้ยก่อนจ้ะ
โดยทางอาบุญไปสิออกไปเวียกเพิ่นว่ะ เห็นทางแมงเชื่อชื่ออัน ซีนงัวเผามาพี่น้องเอ้ย หยุดก่อนเพิ่นว่ะอ้าวนอตุ้ยพ่อสิไปเนี่ยก็บ่ได้เนาะ
ไปลูกวัดดิ
เอาก่อนว่าไป
อืม
ได้ของแซ่บๆมาสู่พ่อแขกกิน
เวียกเนาะ
อืมเนี่ย
พี่น้องเอ้ยเราเฮ็ดเวียกเมื่อย
อืม
สิ้นงัวเผาเพื่อมาจากตลาดมาฮอดบ้าน จนเป็นสิ้นงัวสุก
ไม่เฮ็ดเดียว
มันตากแดดเลย
อันนี้ก็บ่ได้สา
เป็นได้ทางอาบุญว่านอนเองแม่งอยู่
ช่วย
เป็นไข้
โอ้ย ฟังกับฟืด
หากระฟื้น
กินดึกยาก็สองสุด
ตายบรักง่องมันนี่พี่น้องเลย
แม่น เช้าเลยกินยาก็อีกลบ
ปอกออกเด้อนางมันน่ะ
ไปกินยาอะไร
ผู้สิคนข่าวน้ำพ่อแขกอะ
แม่น
สลบเป็ดเลย
บอกนางมันออก
บ่ใส่หนังมันบ่ตุ้ย
หาปอกสะก่อน น้าซอยต่างหากนางมันนั่น ด่างก้อนซีน
เอาให้ป้าบุญไปล่างจ้ะ
เอาน้ำมาล้างซีนอืม
พอราบอยู่บ่ทั้งเบิดทั้งมวลนั่น150,000 ได้ตุ้ย
โอ้ย มาเถอะ กายว่าพ่อ
แขนหก
น้อยหนึ่ง 160,000 เออ160,000
หยัง
ทั้งบี
เท่าไรก็160,000เนี่ยพอนี้บ่เป็นเงินบาท
แสนหนึ่งจ้ะ
300
300บ่
300
300 300 บาทพี่น้องเลย
เกือบ 300แล้วเนาะ
เฮ็ดจิบเสียไปเลยตุ้ย
200 กับแสนเก้า
เอออันปอกออกนางมันแล้วเขาก็ซอยต่างหาก
โดย
น้ำมันน้ำหยังมันค่ะ
ผักกันยังไม่ได้ล้างเนาะ280บ่อิน
270 80เนี่ย
แต่ซื้อน้ำบ้านเขาสิได้หลายกว่านี้เนาะ มันยังอู้
มันมีกระดูก
ไอ้วิน
มันยังไงน่ะตื่นเอาออกเลย
ระเบิดแตก ว้ายสัตว์เด็กๆ
อ้าว
พอนำ
เอาพู
แม่
ปลาแตก
ทั้งปากก็ออก
พอนำปลาแตกหรือเปล่าลูก
เอากินนมใช่บ่น่ะ
ท่อน้ำประปาแตก ส่วนตาดำเพิ่นอยู่เพื่อด้วยครีมพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นยัง
เอามันออกยังไงมันตื่นบ่
บ่ได้มาเนาะเพิ่นบ่ได้ไปตลาด
คือตื่นจักแท้มันค่ะ
ตื่นได้แอแอน้องอูมา
น้ำแม่มื้อนี้นะ มันฮอนเดตแม่บ่ได้ไปนำ
เงาขึ้นมาบัดนี้
คือตื่น คือตื่นคืออย่างแท้
ยังบ่ได้ล้างคัก
ตื่นนอนอยู่
ผักสลัดมากินกับ
คือตื่นคือจักแท้บ่
ข้าวปุ้น ซื้อข้าวปุ้นพร้อม
อืม
ของโปรดแม่ตุ้ย
บ่ราก็จักอีเมบอกโน
อ้าว
อีเมบอกว่าตาอีเมมาจะตื่นว่ะ
มีอย่างให้ซอยวะ
อืม
โด
นี่
แค่ขึ้นมาแล้วบ่
ขึ้นแล้วพู
เออเสมอยถ่าติ
จักได้แล้วเอานั่นได้ไปกิน
สาพี่น้องเลยพอดีเฮ็ดกับข้าวให้แล้วถ่า
<laughs> กินถ่าพ่อมันน่ะ
โดย เอาน้ำจิ้มซุกี้นี่อาอินว่าเจ้าอยากกินซุกี้
ได้ได้
เอา ใส่ตู้
น่าคิดเป็นไงบ่คิด
<laughs> นี่ อินยืนไหนยืนไหนเอาบินเดี๋ยวจ่ายมา <laughs> จ่ายมาเอาทั้งหมดทั้งมวลนี่เลยนี่บินดิ <laughs> โทรหาตาดำก่อนสาพี่น้องเอ้ยมาแล้วบ่
เออ มาเอามาโปกดิเอาเคียงนะมา
มาให้พอกลัวมันลงมือบาดนี่พี่น้องเอ้ย
ก้อยเนื้อ
ถ้ากินได้เฮา แผนกกินได้บ่เนี่ย
<laughs>
อันไหนกินได้เฮาไปชื่อเลยวะ
เออ แผนกมันแผนกตากแดดไปซื้อเลยแม่นเฮา
ยิบ
โอ้ยแซ่บไอ้แจ็ค <laughs> สดใช่ป่ะลุง
คุณเจ้า บิดจีนกับเพีย แม่บิดเหมือนยาอยู่
โอ้ยเนาะ
แต่คุณเจ้าไปยังมือตื่นเลย
ป้ามาแม่เพิ่นน่ะย่านว่าลูกเพิ่นน่ะให้พองลมแต่ลูกเพิ่นนอนบ่จักตื่น
ไม่น่ากูจะไปอีกค่ะ
น้องเอ้ย
นะ
เชือนเชือน
หลับเนื้อ
เอาไปจื้อจัง
หลับเนื้อตอนเที่ยงเด้
แบบว่าเฮาบ่ต้องกลัวด้วยนะเนาะชุกเลย
อ ชุกเลยตากแดดมา
เลย ไปมาชุบเลย
<laughs> เดดแห้งอีดีพี่น้องเอ้ยเดดกะกะ
ให้อันว่าเจเพียนั่น
ห่าน
บ่เจเพียเขา
ปีกมา
ห่านไป
ห่าน
เฮ็ดนั่น
เด้เด้
ไผเด้มาน่ะ
อันเจเพียเขาเฮ็ดนั่นบ่ว่าได้แซ่บเนาะหั่นน่ะ
เอาเจ้าเฮ็ดเอาบ่ได้บ่ตุ้ยคือซื้อบีซื้อเบี้ยมาให้อยู่
เอ ออันเขาเฮ็ดนั่นมันแซ่บ
บ่ได้อยู่
ห่าน่ะเฮาเฮ็ดเองแซ่บแล้ว
บ่ได้อยู่
<laughs>
น้องเชอมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นจักว่าแม่มาแล้วได้เนาะ แม่ไปปะลิ้นมาเลย ว้าว
เชื่อ
ไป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  มาให้กินน้ำบุญพี่
เฮ็ดต้นใหญ่ได้
โหเราเอาน้ำเสื้อมาให้ตุ้ยเลย ตอนใหญ่ด้วยเลย
เยี่ยมแล้ว
คำเดียวอิ่มเลย โดยโอ้
ถ้าว่าป้างาม
ห้องก็กวกมาเลย เอ้ยขี้มาส่งฮะ
เอ้ยกินบ่ค่ะ
เพิ่นอยู่น้ำเอ้ยขี้มื้อนี้
ไปกิน
มาไว้มาไว้มาไว้
ขึ้นมาลูกขึ้นมา
มาเบิ่งน้องนะมื่นตาแล้วอาแจ็คหายใจฝืดอีกแล้วน้องเชอมา
ว้า
ว้า
พี่เชื่อมาแล้วพี่เชื่อมาแล้ว
ย
เฮ้มากันเนาะ
มาไว้ มาไว้ไว้ ได้ยังมาน่ะ มาสบายดีนะดุ
เอ้ยสบายดีลูก
สบายด
ไปมีนวัดให้แล้วแต่เห็นงาม
ี นางวีรางวัลรางวัลรางวัลอย่างก็
เออไว้ทงป้าลูกไว้ทงแม่ไว้ทงแม่เนี่ยลูก
ยันลงทุง
เออมันแห่ลูกเด้อเออ
แม่ไปดาดป้าดินบ่
ดินเบิ่งลูกเมียน้ำเสือดิน
เอ้ยขี้มาส่งวะ
เมียน้ำเสือแมวแมว
นี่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 แม่รัดซื้อยังมาให้อันนี้มึงดูมึงดูมึงดู
บ่น้ำเสือนั่น มาหน่อยเลย มาแล้ว
แต่
ขอบใจไม่นัดไหมลูกขอบใจไม่นัด
เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดอะไรก่อนเฮ็ดอะไรก่อน
เฮ็ดได้เฮ็ดได้นะ
ขอบใจไม่นัด
เอาขอบใจก่อนแหละ
ขอบใจแม่แม่
เฮ็ดอะไร
ขอบใจแม่นะ
บ่ชนเลย
ขอบใจไม่นัดก่อนลูก
อ่ะขอบใจขอบใจขอบใจ
ก้มหั
เลย
ว
ก้มหัวอะไรบัดนี้
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมดูนะเอาไหม
บ่ได้ชน
เอาไหมได้ดู
หาทางเปิดเชยไปให้ครีมเปิดให้ลูกละให้ครีมเปิดให้
ยิ้ม
ไปครีมถามรับสินะเอาบุญกันเด้อ
สาว
เลย
ให้กินเด้อ
เลย
มี
มีหยอดกระปุก
มีกระจู้บอก
คันบ่ได้นะก็โวยโวยวายนะฮะ
มี
มี
เปิดให้เอ้ยคิมเปิดให้หันหัวมันหัน
หันหัวหันหัว
เอ้ยคิมเปิดหัวมันหันหัว
หันหัวครีม
หมุนหมุนเออ หมุนไป
บ่ได้ให้บ่ยมครีมบ่ได้ตีกันบ่กับไอ้เตอร์ไอ้ต้านะ
เชื่อไว้ลงมาบ่
ยังอีกหมุนอีกลูกหมุนไปอีก
ตัดภาพมาทางนี้ก่อนพี่น้องเลยล้างปักล้างหงาก่อนมา เร็วๆไวๆหิวข้าวได้ยังบ่ได้กินข้าวแต่เช้าตุ้ยเอ้ย
โมงอะไรเนาะ
ข้าวอันยังลาบซีนกับข้าวไหม้ ข้าวกันอยู่ดอก
เอาไม้บ่นี่มา
ข้าวไหม้บ่ตุ้ยจะมา
คุณจะลาบชิ้นได้แล้วก็หนึ่งต่อ
เออคนข้าวห้อนโลด
นึ่งข้าวฮ้อนๆใส่ได้ปะ
กินต้องหนึ่งเขาแล้วก่อน
เจอเนี่ย
เอ้าไม่ตุ้ยหากะลงมากิน
กับไล่
ตุ้ยเอาพักกระมิงออกมาเด้อเจ้าเอาเข้าในตู้บ่
ไอ้เจ้ยน้อง
ใจก็นิ้วมาหากูแม่
หมอยน้องกินข้าว
แมลงพอจันมาแจกเกือบเบิดหรือยังยังบ่เห็น เห็นแต่ในคลิปอันเอียง
ก็ว่าซะ
ไล่ให้น้องๆเพิ่นเนาะเว้าทำไม
เขาหยาดไม้เนาะ
ขอญาตไหม
ไล่คุบเอาแต่
ใช้เห็นบ่วงนะเอาบ่วงยางนะไปให้เพิ่นโลดนิ้ว
ใช้บ่วงยาง
นี่บ่วงยางน้ำนี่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 นะนี่ลูกนี่บ่ตัวนี้เออก็มีโจกข้อมให้นี่
ได้จอกยกกับยังเห็นยังเหยาบ่วงเอาแบงอยู่
เออ
ได้จอกยกโลด
เยี่ยม
ตะคนเอา
ต่อที่จอยกเลย
โดยอุ้ยมายัง
แตกหมดเลยแตก
แตกหมดเลยไอ้
เบิ่งแน่
อันนี้เว้ย
แตกหมดเลยบ่น่ะ
เอากันดู
อ๋อ
ที่ถูกได้ลูกเด้อ
สิงคโปร์อ่ะ
นี่เว้ย
ฮิปได้ดูน่ะ
ฮิปในสิงคโปร์นะ
ต้องลุงนะ
อืมไปอยู่ไปคีมดินยังหัวยุงหัวโยง บ่ เก็บไว้ได้ไหมกระปุกนะโด แบ่งเออนิวกินน้ำเออชิมกินน้ำ
เตอร์
เตอร์ไอต้าน้ำ
เอาบ่ไอ้ชิมน้ำหวาน
เตอร์น้ำ
ชิม
บ่เอาที่มีอยู่ กินดูประเทศน้ำบานให้ผัวเพิ่น น้ำแข็งไงอ่ะ
น้ำแข็งก็มีถุงเพิ่นเอาไปเลยนี่
น้ำแข็งเอาน้ำมันนี่เลยน้ำกาแฟเลย
เพิ่นก็เอาไปอยู่กับพี่เพิ่น
เอาไปคิวผิดไปส่งอะไรลุงเด้อ
ได้ให้อันนี้คิวที่ไปส่ง
เด้อ
เออนี่ที่ไปช่วงเลย
พอแค่ โดยเราระวังเราเศร้าเมื่อยนะ
เออ
บ่ถารับซีนบ่ซะ
บ่เพิ่นกินนั่นแหละนั่นไปได้จังไว้ให้ไหม้ดอกนะ
รับซีนรอบต่อไปติ
อันนั้นมันแล้วแน่นั่น
อย่าว่าถ่าใช่บ่ ใช่บ่ หมากนัด
เอ้า
แน่สิงคโปร์อ่ะ
คลิปไม่คานะ
เอ้าเอ้าเอ้าเฮียน้ำหวานนี่ ดินเนี่ยไม่ตุ้ยถอกน้ำหวานให้ปอแกนี่แค่
น่าจะน้ำนะ
<laughs> เจ้าก็บ่บอง หมากตอรี่
อาวานนี่ก็เฮ็ดกินแม่เลยว่าบ่ให้บ่เป็นเพิ่นว่า
โอ้ มัน
มันยังนะ
แม่เราเลย
เตะเตะเตะ
ว้า
วานนี่
ยิ้มแน
แตกแค่ตาไอ้ขี้หมูเจ้าครบทางหนึ่งมันแตกทางหนึ่ง
่ เอาไปคบก้นมันเลย
บ่
มันแน่เต็มเมื่อไหร่แขน
เต็มปาก
เย้เต็มแขนไปเลย
อ้าว ตายเบิ่ง
เหนียวเหนียว
แนวว่าแล้ว ถ่ายจักหน่อยเจ้ากินข้าวแล้วบ่เออกินข้าวแล้วบ่อันนี้เตี้ย ยังอยู่ติป้อนเช้านี้ได้จ้ะเนาะ มามามาเสียตุ้ยใหญ่บอนได้ไหม
ก่อน
ก้อน
เนาะ
<laughs> ก้อนละบ่ บอกให้เราใหญ่บอน
เป็นก็อยากได้น้ำแข็งคือกี้คือเป็นแท้
ลืมเลย
ผู้เฮ็ดคนหนึ่งเลยแม่ตุ้ยเป็นคนกำกับ
ข้าวนิ้วกี้นั่น เออเพิ่นเก็บกินตะกี้น่ะแกงมัน
เราลืมแล้ว
บัดนี้ลืมแล้วบัดได้นิ้วเลย
ลืมเลย ลืมแล้ว
เราแซ่บเลยเราเฮ็ดกะ เราชื่อฮอตก้อยบีก้อยมันแก้วบีตะกี้
ทักกับเพื่อมาฮอดจนหมาดเบิด
ไอ้นิ้ว บัดนี้ลืมฮอดบนแก้วบี
จนสุกดิ
มันชุบ
ชื่อมาจ้ำไว้ก็แซ่บได้แก้วบีนั่นได้
เนี่ยกินมาต้องไปเลยสิ
เอ้ยจะไปใช้ลูก
ลาบซีนถ้าพอจันมือแรงเนาะดิน
เลย
ซีนโลเดียวฮอดวะติ ฮอดดอก ได้อย่างนี้เลยไม่ตุ้ยฝากซื้อยังตุ้ยแนวกินมานี่ ใช่ว่าของ
บอกเพิ่นชื่อ
เก็บไว้แบบนี้
ป่าเนาะ
บอกเพิ่นชื่อหนูว่ะ
เก็บจอกไว้
มีบ่เนาะ มีบ่หนู
หนูมิตรวานชัดยาที่อยู่หุ่นน่ะติ
จักแล้วคันมาดัดซื้อเพิ่นอยู่ป่า
ยังก็กินหัวมันโดดแดงมันบ่มีมันอึด
เบิ้ง
เออสิให้แม่ตุ้ยกินอยู่ว่าลูกเอ้า
อุ้ยจะ
ให้แท้ดิน
เขาได้ชิมกินบ่ลูกบ่ เออแม่ตุ้ยกินเด้อลูกเด้อ
เราให้ เอาให้เรากินแล้วได้ไหม
มวยลูกกิน
พักจะลาบอ่ะ
นี่
เหลืองไอ้เสื่อมอยู่
อู้ป้ามึงเลยป้า
นั่งบ่
นั่งแล้วก็เบิ่ง
เบิ่งเบิ่ง
มันสิแตก
เราเลย
เบิ่งแม่ใครซื้อมาให้เจ้ามันดู
แล้ว
แต่ไม่จะลงเกี่ยวกับกู ไม่รัดบ่ ไม่รัดกันเบิ่งมาเนี่ยเบิ่งไม่ตุ้ยเบิ่ง
ผมไม่รักกันนะซื้อให้บ่
นี่แหละ
เออไม่รัดเจ้าบ่ลูกบ่
เอ้าบอกว่าแม่ไปตลาดอยู่ลุงชิมถ่าเด้อซื้ออมจิ้มใหญ่เด้อ
โอ้
สั่งวะ
บ่ให้ว่าน้องแจ็คน่ะ
เนี่ยแม่พักบัวไว้นี่บ่จะบอกนี่คืออันน้ำพักอันนี้บ่
เออบ่ได้เบิ่งบ่ใช่
ผักบัวน้อยบ่คือผักบัวใหญ่นี่
หัวมันน่ะคือหัวดินี่ดอก
พักอันนี้ก็ปลูกว่า
บ่เขาอยากอันนั้นบ่ได้เนาะป้า
ต้องเฮาต้องอันว่าหาเหงาแก่ๆมันเนาะมาปลูกเนาะ
บ่มันมีอยู่ได้อันข้าวเหี่ยว
ผักหอมรวมมันได้
มันบ่ค่อยมีแล้วเขาปิดแล้วจนบ่ค่อย
แต่ว่าอันนี้น่ะมันบ่แก่
อันข้าวกลายเป็นกองอยู่โยมมาแพง ดูมันน่ะ ดูแพง
เดี๋ยวได้ดูเพลงซื้อในพักชื่อจะถุงก็อินบ่
ช่วยได้
พกถุงบ่
เห็นบ่
ได้น้ำตู้น่ะน้ำตีนตู้เย็นมันบ่ ทำที่ปลูก
อย่างละถุงติ อย่างละลาย
ปลูกมันบ่ค่อยออกได้เห็นปลาเตอร์ปลูกนะ
ชื่ออันนั้น
อันเป็นถุงเป็นถุงมานี่นะ แต่ว่าเขาใส่ลายมันก็ออกน้อยๆหนึ่งนะยำดีมันยังใช่ปะ
อะปอง อะปองนะ เป็นปองไหม
เออเป็นฟองนะออกอยู่นะ
จะเป็นปองนั่น
ค่ะ มีบ่เป็นของอ่ะ
นี่แหละ
นี่แล้วช่างเหรอ
มันหาอยากแพงนะ
5,000
โอ้ยแม่นดอกหาพัน
ชื่อ 5,000ได้ตะกี้นั่น
แต่ตอนนี้ยัง 6,000เลยเนาะ
ตะกี้ว่าจะงามใด
แต่นี่6,000เลยเนาะ
เอ้าไปตายเป็นยังเหนียว
แต่ไม่ตู้ไปได้
เรื่องในคอนนี่ได้
พอเราปิดเดี๋ยวในคอนนะ
พันยาขาหุ้นเขาตู้กลมไม่จะไปชื่อนี่นะ
นี่เดี๋ยว
เออแล้วเป็นยัง
บ่หมายถึงว่าการมาเนี่ยเราปิด
มาเที่ยวหมุน
เรารวยเดี๋ยว
เออนายที่ให้นี่นะ
เราบอกขายอะผัก
ไปคอนนั่นเขาบอกที่ให้ที่ตายเนี่ยเอาไปชูไพ่แล้วดูเลยเนื้อใส่ถุงยางไว้เด้อ
อ้าว กินไว้เฮ็ด
ดู ดูไอเตอร์ได้ใช่ดู
โอ้ผักคือปลาคือปุ่นเนี่ย
ไอเตอร์ดีใช่ดู
ผักคือปลาบ้านเนี่ย
ผักกินกับลาบแล้วเต็มประตู
พันกับปุ่นพี่น้องเลย
บอกอยู่เห็นแล้วแล้วก็ไปเลยและ พอนิ้วเดินทางออกนอกอีกเนาะเชอ
เชิญเหยียบได้ค่ะ
เบิ่ง
เน้นพัก
หมู่บ้านน้องมวยก่อนฮอดซะได้พี่น้องเลย
เป็นได้
มั่งเบิดแล้วบ่
อืม
เพิ่นให้มั่งไปบ่
แม่น
เพิ่นให้ย้ายที่บ่
เพิ่นได้ย้ายที่เบิดเลย
นาริน
ไปอยู่ไสบัดนี้นะ
ย้ำเข้าไปใน
ให้น้องกินแล้วนี่แม่น้อง
เลิกอีกกว่าเก่าอีก
เพราะว่าเพิ่นอยู่ปัจจุบันนี้ริมถนนบ่
ริมถนน
ก็ชามน้อยเขาจัก
โดย
ยุบให้น้องแน่
หนักยัง
พากันไปอยู่ไสจักหลังคาเฮือนเกาะเดินเพิ่นอยู่ค่ะ
ทั้งเบิดทั้งมวลหาหลังคา
ขอบใจได้ลิ้น
หาหลังคาเฮือนยากเบิด
เจ้าของที่เพิ่นมีแนวเฮ็ดเพิ่นก็ได้ให้ย้ายบ่
แม่น
บอกของนี่เป็นมันนะให้มันไปใส่ต้มมันจากมัน
โดย แม่ตุ้ยแล้วยังมากำกับลูกเขยเราอยู่
เอามันสีเป็นไข่แน่มันก็ต้มใส่น้ำต้มมันก็แซ่บ มันก็แซ่บ
ตุ้ยบ่ลงมือเองแซ่บบ่ตุ้ยมื้อนี้
นี่คือเห็ดเป็นแท้
ลืมบ่ล่ะ
เฮ็ดเป็นกับสูตรของเราบ่อันนี้สูตรของตุ้ยวะ
เก็บหัวมันบ่จ้ะ มาเต็มหัวมันนี่
มาเชียดสูตรเฮาบอกเฮาเนาะ
เนาะว่าเราเฮ็ดสูตรของเราแม่ตุ้ยยังบอกเราอยู่แสดงว่าสูตรของตุ้ยนี่นะ ตุ้ยเฮ็ดแล้ว
นี่มันเป็นพักกระด้างโล
บ่พักทางซ้ายหากมันเอาไว้ปลูกนะ
ตอน
เรามาพี่เอาตุ้ยนะ
หน้าพี่ไว้กันเนี่ย
หลายเติบเนาะ 150,000พอดีกินพี่น้องเว้ย
โอ้
กินบาทหนึ่ง หันหลายคนในกับบาทหนึ่ง หลายคนคือเฮานี่ทั้งนี้ต้องเชื่อมินนะ เชื่อมินพี่อะ มินน้ำตุ้ยเด้
โอ้ยจักจักเด้
มาเบิ่งดูตุ้ยเห็นยังนี่มาเบิ่งมาเบิ่งนี่
ด้วย
อ๋อ
เออว่าจ้ะ ตุ้ยบ่อาบน้ำมาจักจังมินนี่เบิ่งดูหั่นน่ะนะ
มินตุ้ยตุ้ยไปจัง
แม่นบ่
บอกมินตุ้ยเด้
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ว่ากันพ่นเนาะกันรายการมินตุ้ยเด้อ่ะ
ดู มาเพียลาบเลยพี่น้องเลย ผมมีเลือดนะเนาะ
บอกตู้จ๋าอยู่ บอกตู้บุญอยู่ เกี่ยวข้าวเฮ็ดไปสิเฮ็ดลูกผัวว่ะ
เป็นยัง
บอกแล้วค่ะงัว
ขางัวกินเกี่ยวข้าวนี่
เออกินข้าวกินนะกินข้าวค้าขายอันใดนะชื่อเอาได้
โพดโพร็อก
ให้เพิ่นค้าขาย
เพิ่นเป็นทุ่งขายแล้วติ
เพิ่นเป็นพ่อค้าอันนี้
แต่ลุงโจนว่าแรกกินข้าวนี่ข้างนอกตัวนึงกินแล้ว
ป้าเราเบิดแห้งว่ะ
เราเมื่อยนะ
โพดโพ ถ้ากินน้ำเพิ่นดอกสาเฮาเนาะ เนี่ยใช้ผักอันต่างสายกินนี่นะอยากให้ซอยใส่อันน้ำต้ม
เฮ้ยอย่าท้ายน้ำซุป แม่นแล้ว
หัวหนึงให้เราล่างไง
เยี่ยม
เราท่านได้ล่าง
ย่างแล้วย่าง
น้ำลังอ่ะกระถางน้ำลังอ่ะ
หมูหัวเพิ่นเลย
หืม
เอาคนตัวอูแล้วก็หมูหัวแล้วก็ให้เลย
ตัวอูตัวอูบ่ดู
ก็น่าใช้อีแม่น่ะเข้าไปมัน
อ้าวแต่ดำตัวอูบ่เนี่ย
บ่ดินเห็ดเนาะดินเนาะดินเก่ง
ขึ้นแล้ว ยุ่มโตอยู่แล้ว
อืม
ยุ่มโตนะ
เบิ่งได้ไหม <laughs> เบิ่งได้ไหมเราเฮงกำกับอยู่ไหมตุ้ยนะ
ไปหอมหน่อยเลย
เราอยากเห็นพิสูจน์แล้ว
พอป่ะ สุภาพสุบ้านไหน
แต่หลายเด้อเพิ่นเพชรได้กัดเอาเห็นแบบกัดเอา
ต้องสูตรไหมตุ้ย มาพริกดิบอยู่สวนน่ะเนาะ
สุดคอย
มีแล้ว
สุดคอยเขาครัวหลายเขาไม้หลาย จังหอม เป็นหน่วยหลาย
บัดหันที่ <laughs> บัดปุ๊กกัน
แห้งแซ่บหลายได้ตัวเอง
<laughs> มีปักใหญ่ๆ
แซ่บหน่อยแซ่บหน่อย
ของเราเนียน
พี่น้องเอ้ย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ใส่พุกก่อนเลยอู้
พอดีดอกเนื้ออันนั้นเพิ่นฮ้อนอยู่ เปื่อยดอก
ยังไม่บาดนี่พริก
ยังมาพริกป่น
พริกขัว
มาดับจักตุ้ย
บ่มีเบิด
ใส่ลายเด้อแต่กัดเอา
นักกวดแต่ละมือ
ของมีเบิดติ
นักกวดแต่ละมือเรื่องพริกให้นะ
กันว่าแม่กลัวนี่
เอาเพชรเอาเพชรเนาะ
โอ้ยมีตุ้ยเพชรบ่ได้นะมีตุ้ยนะ
บ่ บ่คืนอีกมาแดงมันเผ็ดโพด
คืนอีกไปนะ
พอดีแล้ว
พอเนาะ
เบิดได้แล้วอ่ะ
บ่ อย่าอีกจังหน่อย
นาน
บ่ยันว่าชุมโตบ่เจ้าอันไหน
พระเจ้าก็เดี๋ยวกัดเอา พริกดิบจวดเด้อพี่น้องเลยเนาะ
ทำเพชรนำบ่ได้เลยกัน
แซ่บๆน้ำกันมื้อนี้
พริกกับขัว
เป็นนัว
อันแบ่ง
เป็นนัว
ให้ป้าเตอแม่พักนิดหน่อยป้า
ครบ
ได้จังใส่ถุงให้ได้แล้ว
น้ำปลามหลังเนาะ
น้ำปลาลงนู่นแหละ
นี่นะน้ำปลาเลย
ปลาก็สิเบิดเลยที่ตุ้ย โอ้ พงกุนออกนอกจะซ้ำเพลงได้เนาะ
มืออื่นให้เพื่อนเอาก้อยปลามืออื่นให้เพื่อนก้อยปลามืออื่นนี่
อ๋อก้อยปลา
ก้อยปลาเห็นได้นะพี่เนาะ
อ้อปลาขึ้นมาก้อยดิบ
โดย
ก้อยใส่หมูแดง
เนาะ
อืม
หัว
คือ
นำใบ
ลมออก
อยากอยู่
อันนั้นแซ่บ
พอดีเลยเนาะ
ได้พี่น้อง
ไหมใบ
อืม
อันเดืออ่อน
ใบเดือใบยางนี่นะห่อ
มืออื่น
มีแต่ติด
อืม
เสียอันชวนอันเบาจันลงมาพี่ได้สับอื่นพี่
เข่าเรือ
อืมบ่ต้อง
น้องเอ้ย
ปากท้องเลยติ
ไปใช้บ่อื่นนี่บอกคนโลด
ฝากท้องเด้อมาเข้าเพื่อเด้อตุ้ย
เอาลงมาก้อยปลาแล้วกันใส่หมูแดง
โอ้ เว้ากำลายแตกเดี๋ยวบัดนี้พี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้วบ่ทันได้กินข้าวแต่เช้าหิวบัด
เออ น้ำสดน้ำสดมัน น้ำสดมันสีส้ม
แม่สีหมูนะเอาออกมาให้อัน
ใส่น้ำปลาบ่ซิมกันบ่
ปิ้ง
ท่านได้เค็มดอกเนาะ
ผมจ้างอยู่แล้วพี่น้อง
ท่านได้ใส่ติ
ยังไม่ใช่
ชิมก่อนเด้อ
โอ้ย
เผื่อเราใส่ผักเราอีก หลายเติบเนาะจนเครื่องก็
อืม
300 บาท
พอกินอยู่เนาะ
พอกินอยู่พี่น้องเอ้ย
หัวข้าวังหันบ่เห็นเนาะ ผักคามุนใช่ผักคาวังหัน
บ่เห็นค่า
หัวข้ามันเบิด
น้ำมันตู้ได้บ่ได้บ่ใช่
มาแล้ว
บ่ได้เนาะเฮาอ่อนเฮา
คัน แผนกแม่ครัวเพิ่นว่าเบิดได้แม่นเบิดนะ
เฮาตำบ่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเก่ง
เออ
แม่น้อง
โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้ยใจสั่นน้ำอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปหายไปเลยสิ
เดี๋ยวบ่ได้กิน
ใจหายไปเลยเนาะเชอ
โอ้ย
ยังหิวเข่าวดิไม่รัดยังหิวเข่าวอาวุธนี่ดูดมือเนาะบ่ได้ได้เนาะ
ไม่ใช่มังนาวบ่บ่ที่
ยัง
ใช่
ชิมมั้ง
ไปนั่งถ่ายดูเด้อ
นั่งกินนี่
เออโอ้
โอ้ย
น่าเนาะ
ย ลืม
มาย่างหันสุดอันสดเด็ดเพิ่นแน่น่ะ
มันสิถือกันนะ ถือกันบ่วงอันจองอันไม่เท่าอยู่หรอก
ปู
มาชนชั่ว
ไม่เท่ากันขากับลูกเคย
ชิมก่อนได้ผมพูดได้ฮะ
ลาบซีนเธอดิ
บ่ได้ขมบ่ได้ขม
ลาบซี่นี่กันสิขากับลูกเคยเลยพี่น้อง
ว่ากิน
ไม่ตุ้ยก็บ่เคยสิฆ่ากัน
เลย
ใส่เบิดโด
ลาบมุ้ยเลือดว่าโอ้ยพอก่อน
ย้อนลาบขม
ใส่เบิดโดใส่เบิดโด
พอก่อนเฮ้ย
ฮั่น
ชิมมังก่อน
มาสิฆ่ากันลูกสาววันนี้
ชิมก่อนผู้เฮาบ่มาคุมเด้ป้าพี่เด้
เนาะ
ป้าบ่มาขมบ่
เอาทั้งนั้นทั้งนี้
บ่แบบ
ลาบซีนตัวนี้แซ่บคัก
นั่งนี่นะ
สาวไปครัว
ลาบซีนเลยดุ
ดักยิ่งบ่แม่
โดยลาบซีนเจ้าสิชิมบ่ดุ
อาชิม
ชิมเบิ่งดูชุกเลยได้ดุชุกแล้ว
ชิมมึงดู
ตุกโก
มาจุกก็
บ่จุกหรอก ชุกแล้วเลยท่าให้บุญใส่ผักก่อน
ชิมมึงด้วย
จังชิมแล้วจ้ะ
อืม อืม
ต้องจีจางหาเบิ่งเลยพอ
จาง
เกลือบ่ได้ใส่
ใส่น้ำปลาหน่อยนึง
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
ใส่เกลือ
เค็มนี้
เอามือจุ๊บเลย
เฮ็ดได้ไหม
หวาน
พี่น้องเลย
เออไปใส่น่าจังแซ่บนะใส่
เข้มมือพอยัง
อันนี้ได้อย่างนี้บอกได้ขมสักนิด
มาดูคมตัวนี้
ของเคยเห็นนะใส่โดด
มันเป็นบีน้ำของผสมน้ำเลย
พี่ตัวบี
เพิ่นผสมบ่
น้ำนะ
ห่านนะมั้ย
นี่
ว้าวมีหลายสูตรแด้เลยตุ้ยนี่
หานใส่ตัวนี้น้ำตัวนี้บ่ใส่ก็ย่ามันขมแล้ว
จวด เฮ้ยท่านได้ชุกได้มึงแม่ต้มให้เด้อแม่ต้มให้เด้อ
ไม่ตื้อเลยขมแล้ว
อ้าวบุญทีมลงถั่วน้ำหม้อหั่น
นี่เอาตัวนี้เนี่ย
ใส่แล้วพอแล้ว
แม่นนะวะโมเมนต์อย่างอื่นบ่
แม่นแม่
นี่
แม่น
พอแล้วใส่แล้ว
เบิ่งก่อนตุ้ยเบิ่งก่อนยามมันคม
มาขมเนาะ
บ่บ่ให้ใช่ตัวนั้นตัวนี้
จะเพิ่นมักคมเนาะเพิ่นนี่เนาะ
มาขมไหม
สูตรเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
ไม่เท่าเลยมาขมได้ไม่เท่าเลย
เห็นว่าเฮาเป็นลูกมือเพิ่นซื้อนานี่ เป็นไง
สมอยอยู่
สมอยอยู่
ให้ต้องให้ป้าชิมก่อน
บ่ใช่แล้วใช่แล้วเอาสูตรได้เลยบ่ดิน่ะ ตามใจแล้วเด้อ
เบิ่งอยู่
แม่ได้บีแล้ว
แม่นปากนาจักตุ้ย
เขียวหมากนี่
เออเพิ่นเคี่ยวหมาก
พอแล้วตุ้ย
อ้ามึงนี่
โอ้แม่ใช่ว่าเพื่อป้าเพื่อนั่นแน่
จะสิคมคักบาดนี่เนาะเชอ
ว่าแล้วเนาะ
คันคมนี่แม่นแซ่บนะใช้บีนี่บ่
ลุงเชิญมึงรู้จังกับพักเฮ้ย
แล้วสิเด้อตู้ แล้วสิ
ผู้
นี่ไทยโห้ยพักไทย
โอ้ยใส่น้ำลายแตก
จางเข้มเนี่ยพอดีบ่
ไม่จะได้หือตู่ทีมโลด
เป็นทีมผมเลย
เพิ่นถึกใจเพิ่นคมเลยแม่นพ่อนะจางเข้มบ่ชน พอแล้วบ่งือหัวกันนี่ <laughs> มาทั้งสองคนชิมแล้วก็งือหัวใส่กันเด้ โอเคแล้วบ่ตุ้ย <laughs> จากนั้นบ่พอหยัง
ฮะ
ใช้ผักอีกนะ
เออ
ถ้ามันมีผักมันก็บ่นัวปานใดได้เนาะ
โอ้ย พอแล้วบ่เป็นนัวนะนะตุ้ย
ยังเอาอีกสักน้อย
อ่า
ไปนัวสักหน่อยสักหน่อย
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ดลายเช็ดลาย
หากว่ามันเรื่องเพชรเนี่ยบ่ปานใดแล้วเพิ่นสิกัด
เออเอาเพิ่นเอาใจเจ้าเด้เจ้ากินเผ็ดบ่ได้
พอแล้วพอแล้วมันจะเป็นเปื่อย
ล่วงหมดเลย
ผมด้วงหมดเลยนะ
โอ้แซ่บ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  เด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
บรรยากาศทงไฮทงนา
เกี่ยวของเมื่อยๆดิ
กินของเกี่ยวของไม้เมื่อยลมห้วยซ้อยๆลมกันเนาะ
ไปกินกับซีนหัวดมออกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
บ่มีค่าใส่เนาะบ่ได้ซื้อมาน้ำเพื่อนป้ามีอยู่บ่ได้มือเอาเงินไอครีม ผักใส่ต้ม
บ่ผักใส่นี่เห็นไหม
นี่ได้บ่
เออ
เดี๋ยวจะลองดู
อืม
บัดปงลงคุณบัดปงออกมาแบบพริกใส่
มาเด้อสายพี่น้องเอ้ยกินข้าวแซ่บๆน้ำกัน ลาบซีนมื้อนี้เป็นพิเศษแน่มื้อวานนี่พอแขกแล้วจน เพลียเลยขึ้นมาเกี่ยวข้าวเมื่อยๆกินตำหุ่งแล้ววะ
ยังมันปรุงกันทำไมเนาะ
ยังบ่ได้ใส่หยังในน้ำต้มเพิ่นเอาเศร้านั้นมาให้น้องเสื้อนะ นี่ใส่กระตุก เอาไว้ลูกฮอนดอกนี่แล้วแล้ว
ฮอตดอกมาแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว ให้มันเย็นก่อนเด้อ
ลงบ่
ลมมันเนาะ
ลมแห้งได้อมื้อนี้นะหักเดดเนาะ โอ้เพิ่นสิห่อได้อเพิ่นน่ะมื้อนี้
อันสิได้ไปเกี่ยวข้าวนาน ไม่เท่าโจมแต่ข้าวดิที่ ลาบไก่เพิ่นให้ซีมตัวบ่ซีมดิที่ โอ้ยเพิ่นน่ะมีข้าวโจมเจ้าบ่จักดอกเมียตะดึกน่ะ
เด้อ
แถวยามบ่เยี่ย
จักว่าได้แนวเขาอีพูดอีนวลแล้วอันนี้เพิ่นว่า
เอาคือเอาว่าของดินเอาบ่
มันจื้อท่านี่ตัวเองเอ้า
เอาเอาชิม
ยามก็เอาติ
ไม่ได้
ดินกับยามเบิ่งแถวดินน่ะ เบิ่งแถว
บ่มีคำตอบพี่น้องเอ้ย
ว่าบ่ได้
เว้าบ่ได้เต็มปาก จางว่า เกลือท่านได้เปื่อยจักตุ้ย กินเข้มได้เลย โรคไตเลย
พอแล้วเพื่อหลายคน
แซ่บเชยผูเดียมืออีกว้าว
ถือแจ้พนักเลยนะ
ถึกใจเพื่อนนะมื้อนี้นะกับข้าวมื้อนี้นะ
ลูกชายเห็นก็อยากแล้วนะ
แม่นั่นแหละรอเราก่อน
พื้นใช่ว่าเพิ่นกินข้าว
เออเพิ่นสินึ่งข้าวเลยเนาะแม่นแม่นโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยไปรอก่อนจักหน่อยเนาะ
ร้อนหนึ่งข้าวก่อน
มา
บองเด้บอง
อยากกินข้าวบ่
กินข้าว
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้มา
เรียบร้อย
มายัง
โดย
จะกินซี่นะ
มีจี้
กะจี้แน่น้ำบุญน่ะดุ
ใช่ว่าน้ำต้มซีนหมอนไปใส่ได้บ่
จี้น้ำต้ม
ลงบ่ได้
น้ำต้มมาจี้ยังอยู่ยังหลายอยู่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแซ่บๆนำกันเด้อ
ตักใจจี้ในตุ้ย
พอแขกเรายังบ่ถึงเวลาเรามาเอาเนาะจักหน่อยจะไปให้ไอ้นิวไปส่งเราพี่น้องเอ้ย นั่งกินนั่งกินนะค่ะนั่งชดน้ำตุ้ยเด้อ ไปสัตว์หอดเวลากินนี่มีแต่สิลาพี่ลาน้องแล้วบาดนี้
มาแล้วซีนน้องเช
มีแล้วบาดนี้เนาะเชอ โดยอ๋อน้ำต้มซุปบ่ไปนั่งนั่ง โดยของลิ้นเออของลิ้นกับของลิ้น
โดย
โอ้ยเนาะโซโลโก้ด้วยค่ะ
สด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 
สดแต่
สดปลาลูก
กวากด้วยค่ะ
ตักตักตัก
แซ่บๆเลยอ้าวมันยังมีพริกกัดอีกเลย
เย็นแน่ดิ
เอาชิมมึงดู
เอาบุญโปง
โดดมึงดูจากบาทจะเกลือหายไข่ช่วงวะช่วงวะจักหน่อยเซอ
พอที่ขืนคืน เลยพี่น้อง
พอแห้งเลยนะ
เด้อไปตุ้ย
คำยังไง
ขออนุญาตไปตุ้ยเด้อไปเท้าเด้อ
ตุ้ยมาแม่ตุ้ย
ข้าวโพด
แซ่บเลยบดิน
แซ่บๆเนาะ
เอิ้นพ่อจานแน่มาเด้อพ่อจานกินลาบซีนเด้อ
เอาพอจันไหมลูก
หาเดียว
เอาพอจันได้ลูก
หาเดียว
พ่อจานกินต่อเด้อ
กินจ่อเด้อ
ถามหาพ่อเพิ่นกูมือเลยใช่พ่อจันน่ะ ใช่พ่อจันน่ะพ่อจันไปกรุงเทพว่ะ แม่นบ่
พ่อจานจะกินต่อเด้อพ่อจาน
เลยเอิ้นปลาดุงน้ำลูกเอิ้นปลาดุงน้
พ่อจันแน่กินข้าวกับหยัง
ำครับยัง
เดี๋ยวกิน
เอาจะกินชีสนี่นะตักขึ้นมาตักขึ้นมามึงจะตักให้มึง อู้มามามาพี่น้องเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอิ้นปลาดุงกินน้ำเนี่ย
พี่น้อง
เชฟบนี้เด้อบ่จกบ่จกบ่จกย่านฮ้อนนี่ อ่ะอินถ่ากินปิ้งหมูเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นกินหมูได้พี่น้องเอ้ยกินลาบบ่ได้เนาะ อ้ายฉันกินอ่างแล้วเนาะเพิ่นสิบาปเนาะดิน <laughs> ขนาดนั่งกินอยู่นี่ก็บาปเลยนะ
ยังอะไร
ยังมาอ่างเราอีกแล้ว โอ้ยไปจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะลาพี่ลาน้องเลยเด้อกินข้าวกินน้ำกันเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อโดยโดย ไปเด้อตุ้ยมาแม่ตุ้ย มานะแม่ได้สิไปเก็บให้ดอกทั้งนั้นน่ะ มากินข้าวก่อนมามาอ่ะจ้าจ้าจ้าทุโดยไปได้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อบัดสุขุสุคนเนาะ
กินข้าว
อืม